เวลานี้ต้องยอมรับนะคะไม่มีการเมืองไหนที่ร้อนแรงเท่ากับการเมืองในแวดวงสีกากีอีกแล้วนะคะหลังจากเราได้เห็นหน้าตาของผบ.ตร.คนใหม่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะซึ่งก็มีคำถามเกิดขึ้นทันทีว่าอาจจะขัดกับหลักกฎหมายหรือไม่สำหรับการคัดเลือกผบ.ตร.นะคะเพราะว่าลำดับชั้นอาวุโสของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นลำดับชั้นอาวุโสที่ 4 เลยนะคะถ้าเทียบกับแคนดิเดตทั้ง 4 คนนั่นเองนะคะก็กลายมาเป็นคำถามว่าหลังจากนี้ไปจะสามารถทำบทบาทนำองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มากน้อยแค่ไหนแม้ว่าภาพล่าสุดที่เราจะได้เห็นกันไปแล้วนะคะเราหยิบยกภาพนี้มาจาก Facebook ของคุณวาสนานานุ่วมนะคะมีการเขียนข้อความเอาไว้ด้วยนะคะว่าสงบศึกสีกากีเป็นไฟบังคับหลังมีรายงานออกมานะคะว่าภาพนี้ก็คือภาพที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ได้เข้าไปติดต่อขอพบกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลซึ่งเป็นผบ.ตร.คนใหม่เข้าไปเพื่อแสดงความยินดีนะคะที่กองปฏิบัติการพิเศษต่อต้านการก่อการร้ายหรือคอมมานโดย่านเมืองทองธานีนะคะซึ่งสถานที่ทำงานนี้ก็เป็นสถานที่ทำงานของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์รวมถึงมีการพูดคุยแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะคะแต่ว่าการได้มาซึ่งตำแหน่งของผบ.ตร.คนใหม่ในรอบนี้ต้องเรียกว่าสะเทือนแวดวงตำรวจกันพอสมควรเพราะนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะของประธานกตร.ผู้เสนอชื่อถูกตั้งคำถามเรื่องนี้ในสภาถึงการทำหน้าที่และการทวงถามว่าจะสามารถปฏิรูปตำรวจได้อย่างจริงใจหรือไม่จากสสจากก้าวไกลด้วยนั่นก็คือคุณรังสิมันต์โรมนั่นเองนะคะถ้าเราไปดูในแวดวงตำรวจกันก่อนค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่กตร.มีมติแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 14 หนึ่งในคนที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยทันทีเลยก็คือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิที่นั่งประชุมอยู่ด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวเลยที่ลงมติไม่เห็นชอบ และท่านเองก็อธิบายผ่าน Facebook แบบนี้ค่ะว่าการคัดเลือกหรือว่าแต่งตั้งผบ.ตร.นั้นไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเอาไว้เกณฑ์การพิจารณาแต่งตั้งนายตำรวจขึ้นเป็นผบ.ตร.ตามพรบ.ตำรวจปี 2565 จะต้องเป็นข้าราชการตำรวจยศพลตำรวจเอกดำรงตำแหน่งจเรตำรวจแห่งชาติหรือรองผบ.ตร.และพิจารณาดูจากความอาวุโสและความรู้ความสามารถค่ะโดยเฉพาะประสบการณ์ในงานสืบสวนหรืองานปราบปรามแต่ว่าครั้งนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบ.ตร.อาวุโสลำดับสุดท้ายรองจากอันดับหนึ่งก็คือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์อันดับ2ก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กอันดับ3คือพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะคะหรือว่าบิ๊กต่ายและสุดท้ายคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลซึ่งจะเห็นว่าอาวุโสเป็นลำดับที่4เลยแต่ทางด้านของคณะกรรมการกตร.อีก9เสียงที่เห็นชอบนะคะยืนยันว่าหลักของการอาวุโสเนี่ยได้พิจารณาร่วมด้วยอย่างแน่นอน แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆมันก็มีองค์ประกอบที่ต้องเอามาพิจารณาด้วยโดยเฉพาะความเป็นผู้นำขององค์กรตำรวจแห่งชาติในสถานการณ์ประเทศไทยณปัจจุบันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลถูกพิจารณาเป็นพิเศษนะคะซึ่งหลักๆแล้วก็ยังมีผบ.ตร.คนเก่าก็คือบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเป็นผู้ที่ร่วมพิจารณาคัดเลือกในครั้งนี้ด้วยท่ามกลางคำถามของสังคมว่านี่เป็นการใช้ดุลยพินิจที่มากเกินไปหรือไม่ค่ะ นอกจากคำถามที่เกิดขึ้นจากประชาชนด้านนอกสภาด้านในสภาก็มีการตั้งคำถามนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะจากคุณรังสิมันต์โรมถึงปมการปฏิรูปตำรวจถามไปถึงนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาที่มองว่าตอนนี้ตำรวจแวดวงสีกากีค่อนข้างเตะตัดขากันพอสมควรกระดุมเม็ดแรกที่ควรจะกลัดให้ถูกต้องของการปฏิรูปตำรวจก็คือการสร้างความโปร่งใสในกระบวนการคัดเลือกนะผบ.ตร.นี่แหละค่ะสสโรมได้อภิปรายเรื่องนี้นะคะโดยตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรีด้วยว่าการไม่มาตอบกระทู้ในรอบนี้สะท้อนถึงความไม่จริงใจในการแก้ปัญหาหรือไม่โดยเขามองว่าปัจจุบันนี้องค์กรตำรวจมีปัญหาเดือนเว้นเดือนนะคะถ้าไม่คิดที่จะแก้ปัญหาสิ่งที่อาจจะต้องพบเจอนอกจากปัญหาภายในแวดวงสีกากีแล้วคือความไม่ปลอดภัยของคนในสังคมและประชาชนด้วยค่ะ
กระดุมเม็ดแรกที่ควรจะทำ คือการสร้างความโปร่งใสในเรื่องของการเลือกผบ.ตร.ประเด็นก็คือว่า ถ้า เลือกผบ.ตร.ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมภายนอกสังคมตำรวจก็จะตั้งคำถามว่าการเลือกนั้นเนี่ย เลือกจากอะไร นี่คือสิ่งที่สังคมไม่เคยได้รับคำตอบ ตัวผมเองเสนอรูปแบบวิธีการหนึ่ง ว่าจะเป็นทางออกและคลายความสงสัยให้กับพี่น้องประชาชนได้ คือการให้ว่าที่ผบ.ตร.ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์เลยครับ แล้วให้พี่น้องประชาชนเขาได้คอมเมนต์เขาได้แสดงความคิดเห็นหรือจะโหวตกันไปเลยก็ได้ ไอ้ข้อคอรหาว่าคนนั้นใกล้ชิดคนนี้คนนั้นมีเส้นสายกับคนนี้คนนั้นมีตั๋วคนนี้ มันก็จะเกิดขึ้นล่ำไป มันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วคำถามก็คือขนาดตำรวจยังทุจริตคอร์รัปชันน่ะ คุณคิดว่าความเชื่อมั่นของประชาชนที่เห็นองค์กรตำรวจคอร์รัปชันแล้วเขาจะคาดหวังให้ตำรวจไปปราบปรามคอร์รัปชันเหรอครับ
ให้เมืองไทยเนี่ย
คุณโรมนะคะย้ำว่าเข้าใจว่านายกไม่มาเพราะว่าติดภารกิจด้านการเจรจาการค้าแต่ต้องไม่ลืมว่าวงการตำรวจตอนนี้ต้องการความจริงใจในการแก้ปัญหาและรอนายกมาตอบคำถามนี้ในสภาด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะนายชัยวรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยผ่านออนไลน์กลุ่มสื่อมวลชนประจำทำเนียบระบุว่าเรื่องนี้รู้ทั้งรู้ว่านายกรัฐมนตรีติดภารกิจเยือนกัมพูชาอยู่ แต่ยังหาเรื่องตั้งกระทู้ถามสดในสภาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร ประเทศชาติและประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอชัยเนี่ยออกมาตอบโต้ทันทีนะคะหลังจากที่คุณโรมตั้งกระทู้ถามสดประเด็นนี้นั่นเองค่ะ ท่ามกลางปัญหาแวดวงสีกากีแบบนี้นะคะแน่นอนกระทบศรัทธาความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างที่คุณโรมบอกไปถ้าแวดวงยังไม่เคลียร์คัดชัดเจนเนี่ยและประชาชนจะเชื่อมั่นศรัทธาได้อย่างไรนี่เป็นความท้าทายของตำแหน่งผบ.ตร.คนใหม่ไม่น้อยนะคะที่จะเข้ามาจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะว่าปัญหาของตำรวจชั้นผู้น้อยความทุกข์ความเครียดที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือผู้บังคับบัญชาและระบบโครงสร้างของตำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้ค่ะทีมข่าวไทย PBS ของเราได้รวบรวมสาเหตุที่คาดว่าน่าจะเป็นชนวนความเครียดของตำรวจเป็นทีมข่าวไทย PBS ออนไลน์นะคะพบไว้4เรื่องด้วยกันค่ะอย่างแรกคือความเครียดสะสมทั้งจากความกดดันในงานที่ได้รับมอบหมายถัดมานะคะก็คือวิ่งไม่ดีไม่มีตั๋วทำให้ ตำรวจต้องพยายามทำผลงานให้เข้าตาผู้บังคับบัญชาอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะหมายถึงความก้าวหน้าของตำแหน่งหน้าที่นั่นเอง อย่างที่3ค่ะเป็นทุกอย่างเลยนะคะตำรวจยกเว้นหน้าที่ของตำรวจชัดๆสิ่งนี้ชัดเจนเพราะว่าปัจจุบันภาระงานเพิ่มขึ้นต้องรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาอะไรที่นอกเหนืองานตำรวจก็ทำกันนะคะเหลือเพียงอย่างเดียวหน้าที่ตำรวจเนี่ยอาจจะบางอย่างอาจจะบกพร่องไปและสุดท้ายปัจจัยที่4ตำรวจต้องตรวจสอบสภาพจิตใจเพราะว่าที่ผ่านมาการตรวจสุขภาพจิตทำแค่เพียงครั้งเดียวนะตอนสอบนักเรียนในร้อยตำรวจบางนายก็เกิดความเครียดถึงขั้นเสี่ยงป่วยแล้วก็ไม่กล้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเพราะมันอาจจะกลายเป็นประวัติที่ติดตัวแน่นอนว่าส่งผลต่อการคว้าตั๋วต่างๆเพื่อการเติบโตในอนาคตนะคะนอกจากความเครียดที่เกิดขึ้นแล้วยังมีบางสาเหตุที่เลยเถิดไปถึงการทำให้ตำรวจกล้าที่จะละเมิดจริยธรรมวิชาชีพด้วยเราอ้างอิงข้อมูลนี้มาจากรายงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ของโครงการจริยธรรมในวิชาชีพตำรวจโดยพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์และคณะเขาได้สำรวจกลุ่มตัวอย่างของตำรวจเอาไว้ 567 คนนะคะในระดับของปฏิบัติการตั้งแต่ชั้น 10 ตำรวจตรีไปจนถึงพันตำรวจเอกพบแบบนี้ พบว่าตำรวจได้ค่าตอบแทนน้อยค่ะจนต้องใช้อำนาจในการแสวงหาผลประโยชน์มีถึง 40.6% ที่ยอมรับว่าเคยปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ตรงไปตรงมาด้วยนะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินส่วนตัวอย่างที่2ค่ะมีการแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรมทำให้ตำรวจบางนายแสวงหาเงินจากการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อวิ่งเต้นหาตำแหน่ง อย่างที่3คือการถูกแทรกแซงจากผู้มีอิทธิพลทางการเมืองโดยกลุ่มตัวอย่างประมาณ 10.1% ยอมรับนะคะว่าเคยถูกผู้มีอำนาจสั่งบิดเบือนคดีด้วยและจับแพะด้วยค่ะและประเด็นสุดท้ายคือค่านิยมของวงการตำรวจรวมถึงการขาดมาตรการในการตรวจสอบลงโทษอย่างจริงจังและการเลือกปฏิบัติต่อประชาชนไม่ได้รับแจ้งความไปจนถึงการข่มขู่รีดไถประชาชนก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะทางด้านของมุมมองพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมก็มองเห็นว่าสาเหตุของปัญหาตำรวจชั้นผู้น้อยจริงๆแล้วมาจากผู้บังคับบัญชาด้วยและการสร้างภาระงานให้ตำรวจไม่ได้ทำงานของตัวเองนี่จึงเป็นอีกโจทย์ท้าทายของผบ.ตร.คนใหม่นะที่จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ค่ะ
ความเครียดของตำรวจเนี่ยจากงานตำรวจแท้ๆเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่มันเครียดเพราะว่าการบังคับบัญชาเพราะฉะนั้นผบ.ตร.เนี่ยต้องยุติไอ้การกดดันให้ตำรวจทำนู่นทำนี่ที่มันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจนะฮะหน้าที่ของตำรวจก็คือการป้องกันอาชญากรรมก็หน้าที่เท่านี้แหละนะครับอย่าไปกดดันให้เขาต้องพัฒนาโรงพักแข่งกันประกวดกันนู่นนี่ไปสร้างความกดดันแล้วก็ไปเป็นหนี้บุญคุณพวกธุรกิจสีเทาสีดำเจ้ามือหวยนายบ่อนไม่พ้นหรอกครับทำให้ผู้น้อยเนี่ยแทบจะแตะอะไรไม่ได้รถบรรทุกก็แตะไม่ได้ตำรวจไทยปัจจุบันเนี่ยยิ่งนับวันจะต้องเครียดนะฮะเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกร้องว่าทำไมคุณไม่จับนู่นทำไมคุณไม่จับนี่ทำไมรถบรรทุกหินดินมาตกหล่นทำไมรถบรรทุกหนักมันวิ่งอยู่ได้ นะฮะกดดันให้ต้องตั้งด่านเพื่อจับทำยอดนะวันละเท่านั้นเดือนละเท่านี้ นะฮะเพื่อให้เจ้านายได้มีส่วนแบ่งไอ้ที่เครียดเพราะเจ้านายจะเอาอย่างนู้นจะเอาอย่างนี้โดยเพราะการหาเงินหาประโยชน์
นั่นคือความเครียดนะคะของตำรวจชั้นผู้น้อยที่ต้องได้รับการแก้ไขจริงๆเพราะจากงานวิจัยเราเห็นแล้วว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะที่นำไปสู่การทำผิดจริยธรรมของตำรวจด้วยเหมือนกันนะคะแวดวงศรีกากีคงมีหลายเรื่องนะที่รอให้ปฏิรูปกันอยู่ในขณะเดียวกันการแก้ไขโดยใช้กลไกในสภาเองก็รอนายกเศรษฐาทวีสินด้วยนะคะที่จะมาตอบคำถามว่ามีความจริงจังแค่ไหนในการแก้ปัญหาและปฏิรูปแวดวงตำรวจค่ะ